อพร เอาเอาโชคเอาชัยพี่น้อง สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกๆไหว้เสร็จแล้วนะครับยืนอยู่ตรงนั้นนะลูกแล้วก็
สาธุนำกันเด้อครับผม
หันหน้ามาด้านนี้นะครับ ยืนให้สวยๆนะครับ
บรรยากาศดีมาก
ไหว้เสร็จแล้วก็ยืนอยู่ชั้นบนเลยนะครับ ลูกนะ
อันนี้เป็นบริเวณเวทีกลางนะครับผมเวทีกลางเรา ในในคืนนี้นะครับผมส่วนเวทีหมอลำอยู่อยู่อีกหมองนึงนะพี่น้อง เวทีหมอลำอยู่ที่เดินตลาดนัดนะครับผม เวทีหมอลำอยู่เดินตลาดนัดพี่น้อง อันนี้เป็นเวทีกลางนะครับ ผมอยู่ที่หน้าศาลหลักเมืองเลยครับผม ลูกๆกำลังขึ้นไป กราบไหว้สักการะอยู่พี่น้อง สวยมาก สาธุเอาน้ำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศ มีไลฟ์สดป่ะจ้าวันนี้ไม่มีไลฟ์สดครับผมวันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับผมวันนี้ไม่มีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับผมแม่แม่จ๋าเดี๋ยวไลฟ์อีกทีวันไหนเดี๋ยวรออัปเดตตารางไลฟ์นะครับผมผ่านเพจหลักได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่ให้การสนับสนุนซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมสนับสนุน support ลูกๆหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรด้วยดีเสมอมานะครับผมขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาจากพี่จากน้องสุขุมสุขคนนะครับเด้อ ดีจังเลยค่ะแจกดอกไม้ให้ไหว้ศาลหลักเมืองด้วยใช่ครับผมดีแห้งพี่น้องสาธุครับผมเจ้าภาพดีมากนะครับผม คณะกรรมการโอบุญแห้งพี่น้องครับผมให้การต้อนรับลูกๆแบบดีมากครับผมแม่เดียวหนูจุดให้หนูด้วยนะ สาธุค่ะอีลามาอีลามาถวายบอกครับวันนี้อีลาบ่ได้มาครับ
เก่าหมอลำเฮายังคงอยู่ เสิร์ฟห้อยตาว่าห้อยปูมาจนหอดทุกมือนี้มันสิเศร้าบอนจังไหน หมอลำ
สาธุด้วยพี่น้องเด้อ
สกอดบ่รับใจ เจ้าภาพใหญ่สั่นมาบุญขอบพระคุณแฟนคลับผู้สู่คนในเรื่องป่า ฤดูกาลปีหามาฟังลำอีกเรื่องใหม่ เป็นนิทานแก่นสมัยในสังคมยุคนี้ ดี ให้นั่นคู่กัน ห้องหัวหน้านกว่านั่นแก่นคงยังบ่สับสน จากสายชนมน
สาธุน้ำกันนะพี่น้องเด้อสาธุด้วยกันนะครับผมสาธุอนุโมทนาสาธุกับลูกๆหมอลำเสียงมีหงส์นกพงศกรเด้อพี่น้องครับผมฤดูกาลนาขอให้งานปังๆล้นๆเลยนะครับผมกินฮอดบะบานอะไรจ้าคนหน้าแก่สวัสดีแม่ๆเด้อครับเด้อพี่น้องหน้าแก่มาพอกันเด้อครับเมื่อนี้งานสักการะศาลหลักเมืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับผมชมฟรีเด้อ ลูกๆทีมฟอนเสือเฮาล่ำถวายมือถวายเสียงแล้วกะ มากราบไหว้สักการะนะครับผม ศาลหลักเมืองนะครับผมเอาโชคเอาชัยก่อนพี่น้องสาธุค่ะสาธุครับผมสาธุครับพี่น้อง
เรียน
สาธุครับผม
จำนวนมือนี้ มอบหน้าที่กับพระเอกสุดฮอตออดดุลสรินสมาทำการแสดง ส่วนแม่จำเนียนมอบหน้าที่กับนางเอกตลอดกาลปานดำคำคูณ มวนมวนกับลำเลือง ชีวิตมีความคนตัวซา น้ำตาโสเพณีได้แล้วครับ ขอบคุณกำลังใจจากน้องเน็กด้วยนะ
บรรยากาศสาธุค่ะสาธุครับพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับผม สามทุ่มจะมาเจอกันบนเวทีนะครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผม
เสร็จแล้วนะลูกจัดแถวเลยลูกเร็ว พอเสร็จแล้วจัดแถวเลยนะครับ
สาธุเด้อพี่น้อง
ที่จะฟังผลลูกละ
เบื้องมีไลฟ์สดกลุ่มปิดกระไรสดให้เบื้องแน่ตาตามโปรโมทวงให้แฟน เอฟ ซี เบื้องขยายฐานแฟนคลับให้ลายแบบวงสาวน้อยแอดมินไล่ทุกมือ แอดมินบอเบอร์เนียน กายเฮ็ดอยู่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่า ผมมันไล่สดได้แค่ย่ามันก่อนหัวค่ำกับผมเพราะว่าบอเบิร์ดก็ ขึ้นแสดงบนเวทีซอแจ้งเหมือนกันครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆนะครับผมแต่ว่าบ่สามารถที่จะไล่สดให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศสอดแจ้งเลยพี่น้องเด้อ ไม่สามารถที่จะรับชมไม่สามารถที่จะไล่สดให้พี่น้องได้เบิ้งสอดแจ้งได้ครับผมจะไล่ได้เป็นแค่ช่วงช่วงนะครับผมเป็นบางช่วงนะครับผม ขอให้ปังๆขอบพระคุณมากๆครับผมตอนนี้กำลัง กำลังถ่ายภาพนะครับผมร่วมกับคณะกรรมการนะครับผม
ขออนุญาตนะครับท่านเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหาร สมาชิกของ เทศบาลนาแกผู้นำชุมชนนะครับเรียนเชิญ
ปังๆจ้า ปักมือให้นะครับผมช่วงแสดงไลฟ์สดให้ชมจ้า
ท่านนายกอยู่ตรงไหนเนาะครับ
ช่วงแสดงไลฟ์สดให้ชมหน่อยจ้าช่วงแสดงไลฟ์สดให้ให้ให้รับชมมันให้รับชมยังไม่ได้นะครับผมแต่ว่าพี่น้องจะได้รับชมแบบคลิปวิดีโอนะครับผมน่ารักแล้วก็สถานการณ์ต่างๆนะครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องตอนนี้กำลัง ร่วมถ่ายภาพกับคณะกรรมการการจัดงานนะครับผมตอนนี้ท่านนายอำเภอไปอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเวทีแล้วนะครับผมกำลังจะขึ้นไปเปิดงานพี่น้อง ปีหน้า ขอบคุณครับ พรุ่งนี้เล่นที่ไหนพรุ่งนี้พักครับผม ขอบพระคุณหลายๆนะครับผมเจอกันด้านบนเวทีนะครับผม พี่น้องไปเจอกันเที่หานนะพี่น้อง ไปเจอกันบริเวณด้านบนเวทีนะครับผม
ครับหลังจากนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารนะครับผู้นำชุมชนสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับ
กลับไปเวทีก่อนพี่น้องฝนไปตกบ่เนาะทางแม่โทษทางคนละฝนตก
เรียนเชิญที่เวทีหมอลำที่ตลาดคลองถมนะครับ
ฝนบ่ตกครับพี่น้อง
เราจะ ทำพิธีเปิดในเวลาสองทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ
กีฬาจะไปใกล้สร้างวันได้ละ นี่ บอเดี๋ยวจะไปใกล้สร้างเดี๋ยว
สวัสดีจ้า
สร้างมันจะคิดว่าสร้าง
สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมนาหนาไปที่ของพี่น้อง เดินทางกลับไปที่เวทีนะครับผมประมาณกิโลกว่าๆพี่น้อง ประมาณโลกว่าครับผมเลย <laughs> ไปไว้ที่พี่น้อง ไปแต่งตัวขึ้นห้านเฮ้าพี่น้องนี่ กลับไปที่เวที
ไม่ได้อยากกิโลครึ่ง
ยังเกาะ
อยากกิโลครึ่ง
ยังกิโลเคือง
พอเท่ากับสูนะพี่
<laughs> แล้วเรากระสู กลับไปที่บริเวณด้านหน้าเวทีเรานะครับผมตอนนี้พี่น้องด้านหน้าเวทีกระอังแหละพี่น้อง กำลัง กลับเวทีนะครับผมเพื่อเตรียมความพร้อมขึ้นแสดงขึ้นโชว์นะครับผมในช่วงเวลาสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมวันนี้พี่น้องนครพนมเด้อพี่น้องหน้าแก่พี่น้องนครพนมพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผมอย่าลืมมางานสักการะ ศาลหลักเมืองอำเภอนาแกนครพนมนะครับผมเมื่อนี้หมอลำเสียงมิวนพศกรจะเตรียมสอดแจงพี่น้องครับผมเปิดงานสองทุ่มสี่สิบการแสดงเตรียมรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมวันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม วันนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมเมื่อใดที่ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดฝากพี่น้องติดตามนะครับผมเพจลูกๆของหมอลำ